สวัสดีครับเพื่อน จำได้ไหมฮะที่ผมเล่าเรื่องไอ้ <coughs> มาตราหนึ่งห้าแปดน่ะ หมวดคณะรัฐมนตรีนะมาตราหนึ่งห้าแปดที่ว่าไอ้รัฐมนตรีไทยเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่มี ไม่มีสิทธิ์จะอยู่เกินแปดปีฮะตามตามมาตรานี้นะ อยู่แปดปีไม่ได้คือถ้าแปดปีต้องพ้นตำแหน่งนะอุตส่าห์หลงดีใจว่า ประยุทธ์จะได้ออกไปอ่าครบแปดปีก็คือเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าคืออีกแปดเดือนอีกแปดเดือนน่ะถ้าถ้าทำตามกฎหมายมาตราหนึ่งห้าแปดเนี่ยนะประยุทธ์ก็ต้อง ต้องออกจาก ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะฮะครบแปดปีก็คือเดือนพฤษภาคม ปีสองห้าหกห้าอีกแปดเดือนก็หมด อุตส่าห์หลงดีใจ พอดีใจได้มานานแม่งได้ข่าวมาอีก นายวิษณุเครืองามไอ้นิติกรเทวดาน่ะไอ้ไอ้ตัวดีตัวแสบเนี่ยมันตีความนะมันตีความบอกว่าที่บอกว่านายก รัฐมนตรีห้ามเกินแปดปีเนี่ย มันไม่นับยุคสมัยของคสช.นับตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่มีผล เวรกรรมประเทศไทย ถ้า ก็อย่างที่บอกฮะมันมีอำนาจนะมันก็ทำได้หมดนะ ถ้าตามนี้นะเราต้องทนไปอีก ถึงวันที่หกเมษายน ปีสองห้าหกเก้า นายกมันถึงจะหมดวาระนะ เท่ากับประยุทธ์เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งได้ถึงสิบสามปี ถ้าได้รับโหวตมาใหม่อีก ใช่ไหมฮะ ก็ถึงสิบสามปีอ่ะ เราต้องทนไปอีกสี่ปี ก็เท่ากับว่าประยุทธ์เนี่ย มีอำนาจทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดปี เต็มที่ฮะสิบเจ็ดปี <laughs> เกือบเท่ากับยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีที่ที่เขาวางไว้นะ ผมก็ปวดตับอ่ะไม่รู้จะพูดไงแล้วกับกับกฎหมายบ้านเราไอ้นิติกรเทวดาไอ้ไอ้ วิษณุเครืองามเนี่ยเวลาตีความทุกเรื่องเนี่ยจะเข้าข้าง ฝ่ายนู้นหมดฝ่ายเขาหมดน่ะ ก็เลยเก็บมาเล่าว่าเราจะทำไงกับประเทศนี้มันมันต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องแก้ถ้าไม่แก้นี่เราก็จะอยู่เงี้ยอยู่ใต้ส้นตีนตลอดอ่ะ ประชาชนไม่มีสิทธิ์อ่ะ ถึงเลือกตั้งมาใหม่อ่ะมันก็มันก็มาอยู่ดีฮะยังไงมันต้องมาเพราะว่าหนึ่งอ่ะมีอำนาจสองอ่ะ มีเงินนะฮะมีทุกอย่างมีเครื่องไม้เครื่องมือของรัฐแล้วก็มีสวลากตั้งอีกสองร้อยห้าสิบเสียง ที่จะ มาโหวตนะนะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันมันไม่อยู่ข้างประชาชนอยู่แล้วฮะไอ้พวกสวลากตั้งเนี่ยชี้หน้าได้เลยแต่ละคนเนี่ย มันลากกันเข้ามาเนี่ยมันมันเครือเข้าทั้งนั้นน่ะเก็บมาเล่าฮะ ทนต่อไปแล้วกันถ้าทนไม่ไหวก็ค่อยว่ากันสวัสดีครับ ประชาชนจงเจริญครับผม ไม่รู้จะพูดไงแล้วมันมันจุกไปหมดนะครับ ดูแลตัวเองแล้วกันออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านสระผม ประเทศนี้ชิบหาย